สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอเมืองโบราณก่อนประวัติศาสตร์โคกพนมดี อยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี นะครับในปีพ.ศ. 2563 นะครับ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2522 นะครับ ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับก็ได้รับข่าวจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่า มีการขุดดินพบมนุษย์โบราณแถววัดโคกพนมดีนะครับ ก็ห่างจากบ้านประมาณ18 กิโลเมตรนะครับ ก็เลยติดตามผู้ใหญ่ ไปเห็นกับตานะให้ไปเห็นกับตาเลย พอไปถึงก็เห็นโครงกระดูกที่เขาขุดอยู่ในหลุม ด้านล่างก็ยังสมบูรณ์นะครับ รอบๆโครงกระดูกที่ฝังอยู่ในดินเนี่ย มีซากเปลือกหอยซากสัตว์ทะเลเต็มไปหมด ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยตรงเนี้ยคือน้ำทะเลท่วมถึง ก็ทำให้เราแปลกใจในยุคนั้นว่าน้ำทะเลอ่าวไทยที่ใกล้ พนัสนิคมที่สุดน่าจะเป็นบางปะกงนะครับก็ห่างจุดนี้ประมาณ30 กว่ากิโลเมตรนะ ก็เลยพยายามจะศึกษาข้อมูลเรื่อยมา และในปีพ.ศ. 2524 ได้มีการขุดดินและพบมนุษย์โบราณอีกนะครับแถววัดโคกพุทราตำบลวัดโบสถ์ ก็เป็นแหล่งโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์เหมือนกันนะครับที่วัดโคกพุทราเนี่ยผมขี่จักรยานไปดูนะก็ห่างจากตัวบ้านประมาณ8 กิโลเมตรก็ไปเห็นกับตาอีกว่าทำไมมีซากเปลือกหอย ซากสัตว์ทะเลเต็มไปหมด ต่อมาในปี 2527 ได้มีข่าวว่ามีการขุดครั้งใหญ่ ตัวผมเองก็รอฟังข่าว ว่าจะยิ่งใหญ่เหมือนหุ่นโบราณเมืองซีอานประเทศจีนไหมนะครับความโบราณจะเทียบเท่าพีระมิดในอียิปต์หรือเปล่านะฮะก็ประมาณ 4,000 ปีเหมือนกัน ปีพ.ศ. 2558 นะครับ มีโอกาสได้กลับไปเยือนโคกพนมดีอีกครั้ง ก็ได้ข่าวว่ากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจะมาบูรณะครั้งใหญ่ ก็ดีใจยิ่งนักนะฮะ คิดว่าคนทั้งโลกเนี่ยถนนทุกสายจะมุ่งหน้าสู่โคกพนมดีประวัติศาสตร์ 4,000 ปีที่อยู่อำเภอพนัสนิคมนะครับ และในปีพ.ศ. 2563 เมื่อประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับ ผมก็กลับไป แหล่งโบราณคดีโคกพนมดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กะว่า กรมศิลปากรจะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โครงการอนุรักษ์และพัฒนาแหล่งโบราณคดีโคกพนมดี อำเภอพนัสนิคมชลบุรีนะครับ ก็ อยู่ในช่วงชะลอการก่อสร้างนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ก็ดังภาพที่เห็นนะครับ สรุปได้ว่าในปีพ.ศ. 2563 นี้นะครับ โคกพนมดี เมืองก่อนประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับสถานที่ตั้งนั้นอยู่ที่วัดโคกพนมดีเลย นะครับ ส่วนจะไปชมเครื่องประดับ และโบราณวัตถุ รวมทั้งซากเปลือกหอยซากสัตว์ทะเลเนี่ย และเครื่องปั้นดินเผาในยุคสมัยนั้นนะครับ ไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรี ถนนปราจีนอนุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ด้วยสภาพภูมิประเทศอันอุดมสมบูรณ์ในอดีตเอื้อต่อการตั้งถิ่นฐานเช่นนี้ จึงก่อให้เกิดชุมชนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์มากมายหลายแห่ง กระจายตัวอยู่รอบขอบอ่าวของทะเล ปัจจุบันประกอบด้วยพื้นที่ในเขตต่างๆ รวม 8 จังหวัดคือ ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด และนครนายก ชุมชนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ได้แก่ บ้านโคกพนมดี ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าข้าม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี พบร่องรอยการตั้งถิ่นฐานและการอยู่อาศัยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่ใช้ทรัพยากรจากทะเลเพื่อการอุปโภคและบริโภคเป็นสำคัญเมื่อราว 3,000 ถึง 4,000 ปีมาแล้ว ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เป็นชายฝั่งทะเลของอ่าวบางปะกง หลักฐานสำคัญที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของชุมชนคือ การขุดค้นพบหลุมฝังศพจำนวนมากถึง 154 โพรง ที่โดดเด่นที่สุดคือ โครงกระดูกหญิงสาว ซึ่งตกแต่งเรือนร่างด้วยลูกปัดที่ทำจากเปลือกหอยมากมายถึง 120,000 เม็ด อีกทั้งฝังสิ่งของเป็นเครื่องอุทิศอีกเป็นจำนวนมาก สันนิษฐานได้ว่าคงเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อชุมชนนี้แน่นอน ซึ่งต่อมาเธอผู้นี้ได้รับการขนานนามว่าเป็น เจ้าแม่แห่งโคกพนมดี ไม่ไกลจากโคกพนมดีนัก มีอีกหนึ่งชุมชนโบราณตั้งอยู่ ได้แก่ชุมชน NongNo ซึ่งมีอายุใกล้เคียงกับชุมชนโคกพนมดี แหล่งโบราณคดีหนองโนนี้เคยเป็นสุสานหอยที่มีซากเปลือกหอยนานาชนิดมากกว่า 6 ล้านฝา ทับถมบนหาดทราย และจมอยู่ในทะเลโคลนตมมากกว่า 4,500 ปีมาแล้ว ชุมชนโบราณหนองโนเป็นชุมชนเล็กๆ ที่มีประชากรเพียงไม่กี่ครอบครัว อาศัยอยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วอพยพไปหาที่อยู่ใหม่ ด้วยสภาพแวดล้อมของการตั้งถิ่นฐาน ชาวโคกพนมดีและชาวหนองโน จึงมีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกัน โดยแสวงหาอาหารจากธรรมชาติ ทั้งออกทะเลจับสัตว์น้ำ และเข้าป่าล่าสัตว์ ดังพบเศษกระดูกปลาทะเล เช่น ฉลาม โลมา รวมถึงกวาง วัวป่า และควายป่าเป็นต้น อีกทั้งยังมีความสามารถในการผลิตภาชนะดินเผา การประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้จากกระดูกสัตว์ เช่น เบ็ดตกปลา เข็ม ฉมวก เพื่อใช้สอยและการดำรงชีพ โดยเชื่อว่ายังไม่รู้จักวิธีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์อย่างจริงจัง เมื่อมีคนในชุมชนเสียชีวิต ก็มีพิธีกรรมการฝังศพ พร้อมสิ่งของเครื่องใช้ อุทิศให้แก่ผู้ตาย เพื่อนำไปใช้ในโลกหน้า
ชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์แหล่งโบราณคดีหนองโน ตำบลไร่หลักทอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ถือว่าเป็นชุมชนชายฝั่งทะเลสมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็มีช่วงอายุ 4,500 ปีถึง 4,000 ปีมาแล้ว สวัสดีครับวันนี้ขอนำเสนอ แหล่งโบราณคดีหนองโน ตั้งอยู่ที่ตำบลไร่หลักทองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เป็นชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ในระหว่างปีพ.ศ. 2534 ถึงพ.ศ. 2536 เนี่ย ได้มีการขุดค้นโบราณคดีบ้านหนองโน อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะครับจะเป็นพื้นที่ที่ติดกับตำบลไร่หลักทองและก็ตำบลวัดหลวง ก็ได้พบโครงกระดูกแล้วก็ภาชนะดินเผา รวมทั้งกำไลข้อมือ อายุก็ประมาณ 4,500 ปีนะครับ แหล่งโบราณคดีหนองโนเนี่ยตั้งอยู่ทางทิศใต้ของ แหล่งโบราณคดีโคกพนมดี ห่างกันประมาณ 14 กิโลเมตรนะครับ ก็พบหลักฐานการอยู่อาศัย2สมัย สมัยแรกเนี่ยกำหนดอายุประมาณ 4,500 ปีมาแล้วนะครับ ส่วนในสมัยที่2นั้นก็อยู่ในช่วง 3,000 ปีที่แล้วนะครับ ก็พบหลักฐานเป็นเครื่องมือหินขัด ทำจากหินเนื้อละเอียดนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ไม่มีในท้องถิ่น จึงเป็นไปได้ว่าอาจได้มาจากการแลกเปลี่ยนนะครับกับชุมชนอื่น นอกจากนี้ยังพบภาชนะดินเผาเปลือกหอยทะเลจำนวนมาก นะครับ แล้วก็กระดูกสัตว์น้ำและสัตว์ป่าที่มีร่องรอยการใช้งาน ที่ถูกดัดแปลงทำให้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตของคนยุคนั้น เมืองที่เคยถูกกล่าวถึงมายาวนานกว่า 50 ปีนะครับ อินทปัตถ์นครเนี่ย ผมพยายามค้นคว้านะเข้าไปหอสมุดแห่งชาตินะครับเข้าไป ศูนย์หนังสือหลายๆที่นะครับ ก็ค้นคว้ามายาวนานเลยแล้วก็เข้าไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองชลบุรีนะครับและเมืองพนัสนิคมนะครับจากตำรับตำรา 40-50 เล่มเลยนะครับ ก็พยายามจะค้นคว้าว่าพนัสนิคมเนี่ย เรามีเมืองอินทปัตถ์นครหรือไม่นะครับเพราะสมัยเด็กๆเนี่ยผมเคยได้ยินมานะครับว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็เคยพูดถึงเมืองนี้นะครับ อาจารย์ครับ อินทปัตถ์นครเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
ครับอินทปัตถนคร เป็นเรื่อง นิทาน ตำนานที่สอนคนในด้านศาสนาครับ เพราะนั้นเรื่องราวต่างๆ ที่คนนึกไม่ออกจะใช้คำว่าตำนาน ดังนั้นอินทปัตถนคร เป็นชื่อเมืองโน้นเมืองนี้ไปทั่วโลกตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นอินทปัตถนครจึงเอามาแทนชื่อ เมืองในตำนานพระรถเมลีบ้าง ศรีมโหสถบ้างอะไรก็แล้วแต่ นะครับแม้กระทั่ง ศรีพะโลนี่ ก็ยังถือว่าน่าจะเป็นเมืองอินทปัตถ์ เหมือนกับเมืองพระรถที่พนัสนิคมครับผม
สวัสดีครับวันนี้ก็จะนำเสนอเมืองอินทปัตถ์นครนะครับ พนัสนิคมเมืองที่เคยถูกกล่าวถึงมายาวนานกว่า50ปีนะครับ ในเมืองพนัสนิคมเนี่ย จากการค้นคว้านะครับเก่าที่สุดก็คือ NongNo นะครับประมาณ 4,500 ปีนะครับแหล่งโบราณคดีหนองโน แล้วก็รองลงมาก็คือโคกพนมดีนะครับประมาณ 4,000 ปี หลังจากโคกพนมดีแล้วเนี่ยเราก็มาได้ยินถึงเมืองพระรถนะครับก็ประมาณ1,000 กว่าปีที่แล้วในสมัยทวารวดีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างเมือง โคกพนมดีและเมืองพระรถเนี่ยมีช่วงเวลาห่างกันประมาณ 2,000 กว่าปี ก็เลยทำให้ผมมีความสงสัยว่าช่วงระหว่าง เมืองพระรถ กับเมืองโคกพนมดีเนี่ย เมืองอะไรที่เกิดก่อนเมืองพระรถและเกิดหลังโคกพนมดีในช่วงที่ห่างกัน 2,000 ปี จากการค้นคว้า ในหอสมุดแห่งชาตินะครับเกี่ยวกับเมืองโบราณของจังหวัดชลบุรี เกี่ยวกับเมืองโบราณของพนัสนิคมเนี่ย ยังไม่มีกล่าวถึงเมืองอินทปัตถ์นครนะครับ แต่ก็มาเจอหนังสือ หลายเล่มเหมือนกันนะครับของท่านอาจารย์เจริญชยุติมันดำรงนะครับและท่านอาจารย์วินัยธรรมโรจน์นะครับหรืออาจารย์วินัยธรรมสาโรจน์นะครับ ได้เขียนไว้ ในหนังสือนะครับว่า เมืองอินทปัตถ์นครเกิดก่อนตำนานพระรถเมรีนะครับ แล้วก็ของท่านอาจารย์เจริญเนี่ย ก็คือนครอินทปัตถ์นะครับที่ถูกลืมนะครับทำให้ผมศึกษาค้นคว้าข้อมูลอย่างเต็มที่เลยนะครับอยากรู้ว่าเมืองนี้มีจริงไหมนะครับก็พอจะสรุปได้ว่า เมืองอินทปัตถ์นครเนี่ยมี4ที่นะครับในเขตเมืองพนัสนิคมนะครับ เมืองอินทปัตถ์นครเนี่ยมีความหมายว่าราชธานีแห่งแคว้นกุรุนะครับเมืองเดลี ประเทศอินเดียนะครับ และยังมีการกล่าวถึงว่าเป็นเมืองของพระอินทร์ แล้วก็อีกตำนานหนึ่งกล่าวถึงว่า มีความเกี่ยวข้องกับ ตำนานพระแก้วมรกตนะครับ แล้วคำว่าอินทปัตถ์นครเนี่ย ค้นหลายๆตำราแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่ามีทุกที่เลยนะครับหลายที่หลายจังหวัดนะครับใช้คำว่าอินทปัตถ์นะครับ ตัวสะกดอาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ แต่ผมก็พยายามรวบรวมเข้ามาสู่เมืองพนัสนิคมนะครับที่เคยกล่าวถึงไว้เมื่อ 40-50 ปีที่แล้วนะครับ เมืองอินทปัตถ์นครเนี่ยเกี่ยวข้องกับเมืองพนัสนิคมอย่างไรนะครับ ก็เริ่มจากพระเจ้าโศกราชมหันเนี่ยได้ลี้ภัยจากพระเจ้าอโศกมหาราชน้องชายนะครับ ในปีพ.ศ. 234 นะครับ ก็ได้นำพระบรมธาตุและพระทันตธาตุนะครับหรือพระเขี้ยวแก้วมาด้วย เพื่อคุ้มภัยขณะเดินทางมาทางเรือ ก็จากอินเดียสู่ดินแดนชายฝั่งทะเลตะวันออกนะครับก็คืออ่าวไทยเรานะครับในช่วงนั้นเนี่ย นะครับเส้นทางจากอินเดียสู่อ่าวไทยเนี่ย มีเส้นทางล่องน้ำนะครับ ในตำราเขาบอกว่าผ่านมาทางล่องน้ำตรงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เข้ามาถึงอำเภอพนัสนิคมปัจจุบันเนี่ยไปสู่เมืองบ่อทองนะครับซึ่งเมืองบ่อทองในปัจจุบันเนี่ยในอดีตก็คือเมืองพญาเล่นะครับ แต่ในสมัยนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าอินทปัตถ์นครที่1นะครับซึ่งอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่สุดนะครับ ภายหลังนะครับเจ้าเมืองอินทปัตถ์นครนะครับที่ปกครองมาในภายหลังเนี่ย นะครับก็ย้ายเมืองอินทปัตถ์นครมา ที่ตำบลท่าบุญมีอำเภอเกาะจันทร์นะครับ ก็ตั้งเป็นเมืองอินทปัตถ์นครที่2นะครับใกล้แหล่งน้ำ ขึ้นนะครับเพราะว่า ช่วงที่เป็นเมืองพญาเล่ในยุคสมัยนั้นตื้นเขินนะฮะห่างแหล่งน้ำนะครับเพราะสมัยโบราณเนี่ยต้องตั้งบ้านตั้งเมืองใกล้ๆริมน้ำนะครับเพราะเกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตและการคมนาคมนะครับ หลังจากนั้นมาก็เหตุผลเดิมนะครับแหล่งน้ำตื้นเขินนะครับทะเลก็ค่อยๆขยับออกมานะฮะ เจ้าเมืองในสมัยต่อมาก็มาตั้งเมืองที่ตำบลไร่หลักทองปัจจุบันนี้นะฮะก็เป็นเมืองอินทปัตถ์นครที่3นะครับ หลายร้อยปีต่อมาเนี่ย นะครับเมืองอินทปัตถ์นครก็ขยับมาที่ เมืองพระรถในสมัยต่อมานะครับแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยชื่ออินทปัตถ์นครนะครับยังไม่ชื่อเมืองพระรถนะครับก่อนที่จะมีเมืองพระรถ เพราะว่าเมืองอินทปัตถ์นครเนี่ยขยับออกมาจากตำบลไร่หลักทองมาใกล้แหล่งน้ำซึ่งตื้นเขินอีกละนะครับ ก็มาที่อินทปัตถ์นครที่4อยู่ที่ ตำบลหน้าพระธาตุนะครับนี่คือเมืองอินทปัตถ์นครที่เกิดก่อนเมืองพระรถนะครับ และในสมัยต่อมาเนี่ย เรื่องพระรถเสนที่พระสงฆ์ใช้ในการเทศนาสั่งสอนผู้คนจึงคุ้นเคยกับชื่อพระรถนะครับเมืองพระรถนะครับหรือ รถเสนชาดกนะครับอยู่ในปัญญาสัตชาดก ก็เลยใช้ชื่อเมืองพระรถ มาเป็นชื่อเมืองร้างในสมัยต่อมาแทนเมืองอินทปัตถ์นครนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครนึกชื่อเก่าเมืองเก่าแก่โบราณไม่ออก ก็ต้องใช้อินทปัตถ์นคร เข้ามาแทนชื่อเมืองสำคัญอันนั้นครับ
แม้ว่าจะไม่มีโบราณสถานแม้จะไม่มีโบราณวัตถุ และมีคนกล่าวถึงน้อยที่สุด เมืองอินทปัตถ์นครจะมีจริงหรือไม่ ในอำเภอพนัสนิคมเนี่ย คนที่ให้คำตอบดีที่สุดเลยคือตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมีหลายด้านและหลากหลายมุมนะครับยิ่งศึกษาค้นคว้าแสวงหาข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ ประวัติศาสตร์ก็จะกระจ่างมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในที่นี้ผมขอเชิดชูท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับที่อุตส่าห์ค้นคว้า นะครับทำให้คนรุ่นหลังๆอย่างเราๆเนี่ยได้มีข้อคิดว่าเมืองที่เกิดก่อนพระรถเมรีแต่เกิดหลังโคกพนมดีอาจจะเป็นเมืองอินทปัตถ์นครก็ได้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับตอนต่อไปก็จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเมืองโบราณของพนัสนิคมและของจังหวัดชลบุรีเมืองอะไรต่อไปติดตามชมได้ทางเพจและ YouTube นี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com